Something you know. ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันดับแรกนะครับขอบคุณนะครับพี่จิ๋วที่ถ่ายทอดเพลงได้สุดยอดมากๆนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณบริษัท Exact นะครับที่ มีรายการดีๆอย่าง The Star นะครับให้คนที่มีความฝันอย่างกันได้มา มีความฝันแล้วก็มีวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่บอยนะครับขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะครับพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่สำคัญครับขอบคุณแฟนๆนะครับ น่ารักอย่างนี้ แล้วก็ ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะครับขอบคุณทุก หยดน้ำตาที่ร้องไห้โฮกับเพลงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับขออนุญาตนะครับอยากจะบอกว่า คุณทุกคนนะครับไม่ได้อยู่ในนี้อย่างผมครับ ทุกคน อยู่ในนี้ครับแล้วก็ผมจะไม่มีวันลืมทุกคนครับขอบคุณครับ